สวัสดีครับคุณยายเลิงครับผมครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมครับมื้อนี้โอกาสดีครับผมได้มาพูดคุยกับคุณยายเลิงครับผมถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย
สวัสดี
ครับสำหรับมื้อนี้ครับ มาหาคุณยายสองครั้งแล้วครั้งนี้เป็นสามครั้งที่สามที่จะเอาคลิปเนาะ คุณยาย ปฏิเสธว่าบ่ให้คลิปบอกเลขถือก็บ่ได้ว่าซั่น
บ่ได้อีหลีแล้ว ก็เจ้ายังให้น้ำบ้านให้อยู่
เออครับผมครับ บอกเลขถึกแล้วก็ บ่ได้ว่าซั่น
บ่ได้ตัว
ครับผมมื้อนี้ก็สิได้ให้จักหน่อยเดี๋ยวค่าขนม
อัน ผู้ งวดฝันที่แรกเนาะ
ครับ
ต้องงวด อันเลขออกคือ คือมื้อนี้แม่นบ่
ครับ
ย่ำคือกับฝันฝันว่า ห้องน้ำก็แตกมันไหลมาที่บ้านไหลมา
ครับ
ก็เลยไปเบิ่งบ้านเลขที่แล้วอันนั้นมันเคยถือก เขาก็ปะมันมา โอ้ย สาสวมแตกซื่อๆมันสิมีหยังมาซ่านเอาไปเอามาห้าสามเจ็ดมายามโอ้ยสิเป็นวิน อันนี้ก็คือเก่าละ
ครับ
อัน ผู้ลูกเขยอันเขาเห็นหรอกเขาเลยเขียนไว้
ครับ
เออห้าสามเจ็ดโอ้ยค่ะค่ะว่า
ครับงวดนี้บ่
เอองวดนี่ล่ะ ยังบ่ทันชื่อนี่ยัง
ห้าสามเจ็ดเขาเขียนไว้บ่
เออ
คือเขาให้มาเสียง
เขาเขียนไว้แล้วแม่แจ้งก็ไม่ได้แจ้งดอกนี่
ครับ
บาดอยู่ในคลิปเขาก็มีแต่ตัวนี้อ้าว
ก็คือตรงกันติ
กูคือ คือตรงกันแท้ว่าสั่น
ห้าสามเจ็ด
เออ โอ้ว่าสั่นโอ้ยกูสิได้ซื้อทุกคนต้นนี้ว่าสั่น <laughs> ว่า บานงวดที่สอง ประตูนั่นแล้วฝันฝันว่าไปเพิ่นเตียวได้นี่
ครับ ครับ
อันว่าสามคน ไปหามขอนไม้สามขอน
ครับ
เพิ่นว่าเลยว่าเลือดเต็มมือถึงสองมือนี่
ครับ
เพิ่นก็ตีใส่สามหาอันบ่ล่ะ
ครับผม
สามหาแล้วบัดนี้ เพิ่นไปเล่น เท่าเสียงในเด้อว่าสั่น
ครับ
อ๋อแม่นอยู่บ่เสียอยู่บ่ว่าสั่นเอา ตัวเคย เสียงถือว่าสั่น
ครับ
วันนี้ก็เลยว่าเออ ข่อยสิเสียงท้องเบิ่งอยู่ก็เสียงอีหลีว่าเอ้า คันที่ออกสามหาอีหลีขอให้มีผู้อัน
ครับเสียงสามห้า
เอาของมาให้ยังซี่นะ
ครับผม
มานี่ <laughs> จะขาดศูนย์มาแต่ไส บ่แม่นดอก ละว่าจังซี่
ครับ
หาศูนย์นังแม่น
โอ้ห้าห้าศูนย์จังแม่น
บัดนี้ อ้อ
ครับเสียงเสียงเสียงผู้ผู้หญิงผู้ชาย
<laughs> ผู้ชายคือเก่าล่ะ
ห้าศูนย์เนาะผมก็จะไปเขียนศูนย์ห้าโอ้
เออหาศูนย์ <laughs>
ครับผม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ครับผมห้าศูนย์เขียนแล้ว
ว่าแม่นศูนย์ห้าห้าศูนย์
โอ้ห้าศูนย์
อ้า
โอ้ยเนาะบุญผลาไอ้เจ้าก็ได้เอาคาออกเลขศูนย์นี่ ตั้งหน้าห้าศูนย์ห้าศูนย์จังแมน
อัน เขาว่าบ้านนี้มือรุ่นพันว่า เอา ฝันอีกว่าเห็นเลือดบ่เนี่ยไปซื้ออัน คำชะโนดมามานอนบัดนี้
ครับ
อันเห็นเขาเทเลือดอยู่อันจอมปลวกเนี่ยมองหาก็เห็นคักคักเห็นสามหา
ครับ
พากันเบิ่งกันเสีย
ครับ
เอาแล้วมันก็ซื้อต้องก็ซื้ออยู่มันชะโนด เอากูจะเอากูจะได้แล้วกูเห็นเลือดกองจูนพูนขึ้นว่าสัน
ครับ
ว่า หมูก็ซื้อน้ำดิซื้อแน่เท่าว่า
ครับ
โอ้ยเขาถึงบุ โตถึงเต่งโตอีหยัง
ครับ
บัดนี้ต่อมา บักกันผูกเขาตายมา บ้านเมืองนี่แหละ มันมาแต่นั้นกลางคืนน่ะมันมาตีก้อนหินก่อนดังเป็นแรง เอ้า คนมาแต่ไสไปสักว่า มันก็เศร้าไป
ครับ
เมื่อมันที่ตายมาอีก
ครับ
อืม มันก็มาเตะก้อนหินข่อยคือเขา
ครับ
วันนี้โอ้ เลย เลยฝันบัด
ครับ
ฝันว่า ผู้ชายสามคน
ครับ
เอารถแก้ศพมา มาแต่ทางขุนมาไว้หน้าข่อยน่ะ มาไว้หน้าเขากำลังจะเอาศพลง ข่อยเลยว่า อย่าเอาลงเนี่ยเอา
ครับ
ปู ปูให้มาเอาไว้นี้
ครับ
เอาสิว่าไงล่ะ ว่าไงก็บ่หนีบ่บ่ว่าซั่น เพิ่นก็มาให้ ปูก็มาให้อยู่นี่ล่ะอ้างเถอะ ปกติปูสนุกก็มาอยู่หน้าข่อยนะ
สาธุ
เขาก็เลยจีใส่ สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
โอ้ก็ซื้อหาชิปคุณหาชิป
สามศูนย์ห้า
เออ
โอ้ค่ะมาเลย
เอออะไร
มาแห้งตัวนี้
เออ
สามศูนย์ห้า
ไม่ กู กูเอาล่องเบิ่งกันห้ามาสั่น ผู้ใด เบิกไปเบิ่งคลิปคือเจ้าโอ้
อืม
ศูนย์ห้า
ว่ามันอันละบ่
เป็นบนว่าสั่น
ครับ
อือโอ้
มันเข้ากัน
เออเขากันเขาก็ <laughs> มันน้ำฝันเขาฝันต่อกระเจ้าว่าตัวยามึงไงวะ ร้านยังมาถาม ว่าท่านมาโทรมาดิเรียกออกจังที่โทรว่าท่าน ผมว่าต้องโทรหรอกเปลี่ยนเงินว่าท่านเนาะว่าท่านมาว่าท่านเห็น
ครับ
อะไรไอ้ตัวนั้นล่ะ เออ
สามศูนย์ห้า
กับเมื่อคืนนี่
ครับ
เขาขี่รถมาทะพุ่นมียิ่งแต่ว่าบ่ใหญ่หรอกแต่ว่ามีมีเด็กน้อยมานั่งนำ มียิ่ง
ครับ
มาฮอดละ แม่ เห็นข้อซองเบิ่ง มันกูหลับคือบ่หลับคือมีผู้อื่นว่าซั่น
ครับ
แปดหนึ่งเด้อระวังเอ้า
ครับโอ้แปดหนึ่งเด้อมันว่ะ
เออ เอ้าขอพระเลยขอว่าสิซื้อ
เด็กเด็กเด็ก
ข่อยว่ามีเงินฮะ
เด็กหน่อยผู้ชายผู้เด็กหน่อยผู้หญิง
มียิ่งแต่แม่มันน่ะนะบอก
อืมครับ
เอาแปดหนึ่งว่าสั่น
มาแล้วไอแล้วปูมาบ่มัน
มาเลย อืม
สู้แล้วบ่เป็นตาไอก็ไอ
อืม
คันยามเฮ็ดคลิป
ถ้ามาประจำตัว
ปูมา
มาเนี่ย บัก บักลูกชายมาอืม
ปูมาแล้วอืมปูมาแล้ว
อืม บักลูกชายมากก็เออ เจ้าอื่นไทยข่อยรถเด้อเขาได้ยินเสียงคนยางว่าสั่นมันยานมัน
ครับ
ยานมันน้อยมันน้อยมัน ก็ว่าวิชาก็บ่แม่นวิชาดอกมันนึกเอา ของพอมันมันมันจำได้มันก็ไป นั่นบูชาเอา อธิษฐานเอา พ่อก็เลยเอาให้
ครับ
ก็ดีอยู่มันก็เลยเอาไปในเด้อไปเชียง สามห้าก็เลยเชียงเชียงที่แรกมันก็บ่ได้เขาก็ว่า มันสิแม่นบ่ห้าศูนย์ต้นตั้งแม่นเพิ่นว่า แต่พ่อ อ้อ คือพ่อล่างๆไปอ่ะเห็นตัวแดงที่คืนนี่ห้าศูนย์
ครับแดงจึงครึ่งครับ
เออ อยู่นี่ล่ะ
ครับสีแดงจึงครึ่งสีสีเดียวกันบ่กับงวดก่อน
เออแบบมันแห้งแดงหังก้อหัน
แดงก็หันอีกแดงก็งวดที่ผ่านมาอีก
เออ เออ
แดงจึงครึ่งหน่อยบางนี้นะ
อืมโอ้ ข่อยยังว่าได้ซื้อ ข่อยบ่มีเงินโอ้ยตาย
ห้าศูนย์นี่แดงจึงครึ่ง
เอา เอา เอาก็เจ้าพากันถือหัวตอนเดียวโอ้ ผู้ผู้ฝันได้บ่ได้บ่ได้จัก
ขีดเส้นใต้ครับแดงจึงครึ่งห้าศูนย์
เออ อืมหั่นล่ะ
คันสามตัวนี่เอาตัวใดใส่ตัวนี้ก็สามเนาะ สามห้าศูนย์ตัวตัวนี้มันสามศูนย์ห้าอืม
เอิ้งก็สาม สามห้าศูนย์เอาใส่โลดคอยว่ามันนั่น
ครับ
ผู้ชายสามคนก็คอยแล้วก็เฮ็ดจังซี่ผู้ชายมันก็เป็นหานะ
ครับ
ผู้ชายตายก็เป็นศูนย์นะ
ครับ
มันดีมันตรงอยู่ <laughs> ออกบ่ออกจะมาว่ากันเด้อความฝันซื่อๆก็เลย
ครับผม ครับ คันเข้างวดนี้ก็ได้ค่าขนมก็สิไข่อยู่เนาะเข้ามาเรื่อยๆจักงวดแล้วเฮาเข้านี่ไหม
อัน นี่สามงวดที่งวดเดียว
เข้าตรงๆครับเข้าตรงๆเนาะวงกลมเอาให้คุณยายวงกลมให้นี่ เอาเอาปากกาให้เลยวงกลมตัวใดเอา
โอ้ยอยู่วงตัวใดล่ะก็วง
เอาผมวงห้าศูนย์เหรอคุณยายวงซ้ำก็ได้คันมักตัวใดเอา
เอ้าว่าจะเอาอยู่ได้นี่
เอาให้คุณยายวงให้ด้วย
<laughs> ปวดตีเด้อ
อืม
อันกะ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 สามหาเนี่ยตัวนึงเออ
ครับ เอามาก็มา
นะ
มาในที่วงกลมไว้นี่มักตัวใดที่สุด
มักเบิดเนี่ย
มักเหมือนเลยมันมา
จะจะเอาซื้อ
ครับ
นี่ว่าท่านซื้อหรอกแต่ว่ามืออื่นก่อน แต่ว่าสามศูนย์ไปซื้อศูนย์ที่
ครับ
ใหญ่มา ไปน้ำทางหินเขาหรอตู้ตู้ เฮามาไปอัน เสียเงินทราบเหรอ สามศูนย์ เอา
เงินเงินเศร้าค่าหยัง
เอาก็ยังเงินเท่าค่าคนตายนี่แหละความฝัน
โอ้ชาวพนักกิจบ่นี่
เออก็เลยไปไปนับกันเอา
อ๋อ
ยายอ้วนคือมาบอกเลขสามศูนย์กูซื้อสี่ศูนย์แล้วว่า
ครับ
อืมนั่นล่ะ สามศูนย์ก็ให้เพิ่น เอ้าว่าซั่นยายจริงว่าเจ้าอัน บอกเพิ่นเบิดเราบอกเบิดเบิดแล้ววะ
ครับ
<laughs> เจ้าก็จะเป็นใจดีเนาะว่าซั่นเอ้า คนถามคนก็บอกไปตัวถือก็ดีบ่ถือก็ดี <laughs> ข่อยไปหัวเขามาเดี๋ยวก็มานอน
ครับ
ไปเบิ่งเลข
ไปไสมา
อู้ไปเบิ่งเพิ่นอืม
ติ อืม
ก็เลยว่า
ไปถามข่าวถามข่าวหมู่ติ
อืม อันเนี้ยเพิ่นก็ซื้อ หาคุณหาเขาก็บ่กล้าเขาบ่มีเงิน
ครับ
อัน อันอันหาศูนย์นี่ก็ก็เจ้าเอาอัน ตัวใดละใส่ เออ เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าแต่ว่าตัวเดียวหนักหนัก
ครับ ครับ
ก็เลย เบิดตั้งพันกว่าพุ่นเว้ยไปสิไปกล้าซื้อเบิดว่าซั่นก็ว่า
ครับผม
เธอโลด
ปู่ทั้งเมืองไผ่พี่มาเล่นนำบ่ปู่ผู้ถอดเสื้อนั่น
อืมอันนี้อันทางนี้
โอ้องค์บาทมาทั้งพี่มาทางคำชะโนดพี่
ทั้งพี่ก็จะแม่น เดี๋ยวก่อนล่ะมันก็ลองกันไป
อ๋อลองข้องเดียวกัน
ข้องเดียวกัน ก็ฟังแต่ว่าก็เจ้าว่า อัน บ้าน ปูน เนี่ยง่ายไปยืมปื้มมาตาม
ครับ
เมื่อเดียวก็เอาไปส่งพุ่น
ครับ เอามาอีกบ่
อืม อืมเคยมาพอเว้าตะกี้ว่าก็ฟัง
อืม
ฟังเบิ่ง
ครับ
เออคือความว่าเจ้าว่าอยู่เลยเนาะ
ครับ
เขาก็บ่ เมื่อนั้นเมื่อค่อยไป ก็ว่ามันเจ้าสิไปเขาก็บ่ได้ไปพี่ดอกว่า
ครับ
เพิ่นเฮ็ดอีหยังล่ะอีเพิ่นว่าเห็นอยู่เด้มันมาลาอยู่ไสล่ะเพิ่นว่าซั่น
ครับ
ห่านก็ได้บ่เก่ง
อืมครับ
ลูกอีน้อย
ครับรู้แม่นบ่เพิ่นเห็นทั้งจิตทั้งทิพย์บ่
บ่แม่นเห็นเจ้าหั่นน่ะอยู่
โอ้เห็นอีหลีโอ้เห็นอีหลีอืม
ชะโนดเออ เอออีเพแว่น่ะมันเก่งคือหยังนี่
เออครับ อืมครับ
มาปั๊บปั๊บปั๊บไป
ครับ
แม่ อัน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  เพิ่นมาอีกแล้วไปล่ะบุญผลาแล้วอยู่ไสล่ะคือของเงินซื้อขนมบ่มันมีแต่หำบอกว่าแต่
อืม
เว้ยยายอันนี้ว่าท่านเอาก็เว้าไปซั่นล่ะ
โอ้ยเป็นตาอายคนเนาะ
บ่ายแล้วอายหยังเว้าม่วนเว้านี่
ครับอืม
แม่
คันเข้างวดนี้ก็สิไคอยู่ดอกเนาะ
เนี่ย อืมโอ้ยใช่เขาอันนี้ก็
โอ้ อยากแก้ไอก็เอาบ่อยู่เว้ย <coughs> มาแห้ง ขออภัยนะท่านผู้ชมนะ
เอา
ครับปูมาสุน
ตัวหนึ่ง
ครับ
นึงแต่ว่าเขาก็ซื้อมาโดนแล้ว
ครับตัวใด ที่เขียนให้
เก้าสอง
เก้าสอง
ลาง อืมลางแขนรถ
ครับเก้าสองเนาะ
อืมเก้าสองลาง ตัวเดียววงให้ย่างดีเขาวงให้
ครับโอ้นี่คือเขาว่องไห้แต่โดดแล้วแต่ว่าติดตามมาตลอดบ่
อืม คอยซื้อแล้วว่ามันมันตัวนี้มันสิดังมากบ่คอยไปเบิ่งหมู่เจ้าเขาวงตัวเดียว
ครับ ครับ
เน้นเน้นเขาก็เลยมัก
เน้นๆ
<laughs> ตัวใดเน้นเน้นก่อนมักมัก อืมเขาว่าตาราง
คือกัน ครับ
อืม
คันเน้นเนาะ
อืม
วงกลมให้ยังสี่เขาคักใส่ได้เนาะ
มักอยู่ อืมกับเนี่ย
สามเจ็ด
อืมบนนี่
โอ้บนห้าสามเจ็ดนี่บน
เออ
วงกลมสามเจ็ดบ่
เออ
โอเค
สามเจ็ด
วงกลมสามเจ็ดเนาะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นวงให้ว่ามันจะแม่นบ่แต่ว่า
มัดโซโตอยู่กระดาษนี่ว่องมัดรถไปยังไง
เอาวงก็วงแต่แม่เจ้า
พอมันเหลืออันเดียวนึง
เออ
อันศูนย์หาสิบ่น้อยใจว่ะ เอาจับยกขึ้นให้นะ มาเนี่ยเอาคุณยายเริง ฝันแม่นครับผม เหลือตัวเดียวที่บ่ทันวงครับผมเน้นเน้นมัดเลยอยู่นี่ครับ
เออเน้น เน้นตัวสามห้าห้าสามกระดัง
คุณยายมักเน้น
ห้าศูนย์ศูนย์ห้ากระดังสามเจ็ดกระดัง
ปูมาเน้นให้ตัวใดนี่มากขนาด
อืม อืม
ครับ
นั่นล่ะ ก็ได้ไปเอาน้ำไม่ตู้นี่แหละถือมากค่ะ
ครับ
ตู้เจ้าจะลืมเด้อแต่เมื่อนั้นก็บอกคน ทิศชี อีหามึงกูบ่มักกูเอาน้ำลูก
ห้าศูนย์นี่แดงจึงครึ่งแดงก็งวดวังหันงวดวังหันหนึ่งสี่
เออ เออหนึ่งสี่พ่ออัน
วงกลมไว้หนึ่งสี่ บานนี้แดงก็หนึ่งสี่อีก ครับ ห้าศูนย์นี่เนาะ
เอ้ามันก็สิออกดูแท้ว่าท่านคิดว่า
ครับ
แล้วว่า <laughs> บ่แม่นเด้อสามหาวันนี้
ครับ
ไปบอกว่า ว่ามีเงินที่ดัก
ครับ
ก็เลยแล้วไปว่าบ่ได้บอกเพิ่นจักเที่ยดอก
ท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณ คุณยายเรื่องหลายๆเนาะครับผม ที่ให้โอกาสที่ให้คลิปนำเสนอไป เอฟซี
ก็
ก็ว่าให้ติดตามให้แน่เข้างวดนี้ก็จังสีได้ดอกค่าขนม
ก็ก็ว่า
ว่าสั่นครับสิใครอยู่เนาะ
อืม
แล้วจังใดก็ติดต่อมาแน่เนาะ
อืม
ครับ ส่วนนั่นเบอร์โทรคุณยายเบอร์ใด
โอ้ย
ผมว่ามึงดู
ยัง
มี เอฟ ซี ถามเบอร์โทรอยู่
ยัง ยัง
นะมาเขียน
อืม
ให้แน่
อืม
อันรับเป็นระบบ นั่น
รับเป็นแล้วห่างแค่ก็บ่เป็น <laughs> มันลืมมันหลง
เอาโทรศัพท์ยังคือขี้หน่อยแต่
มาสิน้อยพุ่นอยู่ พี่เบอร์มันข้อยเอาไว้ซะ
เอา บอกเครื่องมันอยู่ใส่เบอร์อยู่นี่
เบอร์ก็อยู่นี่นะ
ใส่มึงด้วยโทรศัพท์มีพอเบอร์ไผนี่เขายืนยันโดยโทรศัพท์นี่
เบอร์คอยนี่ล่ะ
เต้
กดว่าพ่อดอก
อืมครับ
มีแต่เบอร์ลูกล่ะ <laughs> พอบอกขึ้นมา
อันอันนี้เบอร์เบอร์เจ้าเนาะอันนี้เนาะ
เออเบอร์คอยละ
ครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ ท่านผู้ชมตรงนี้
ฉันเอาไปโหลดจ้ะ
หืม
แล้ว
ศูนย์ แปดหนึ่ง ห้าศูนย์ สาม หกหกเก้าหก อันเลขเขางวดนี้ คันบ่ได้ค่าขนมนี่บ่มาเฮ็ดคลิปบ่ได้ดอกมาสองนี่เทื่อที่สามครับผมคุณยายบ่ให้คลิปแล้วบ่มีค่าขนมเนาะ ครับผมครับเอาคันเขางวดนี้ก็อนุเคราะห์ในเด้อท่านผู้ชมเอายกให้ขึ้นเองเนี่ยบัดนี้คุณยายเริงเบอร์โทร โอเค เอ้าหกเก้าหกนี่ก็งามเว้ย
หั่นล่ะอันหลานกันยังจังได้เขาเจียวถิ่มเอามาให้ข่อยแล้วข่อยสิซื้อคืนตัวละ
เตี้ยครับผม ครับท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณคุณยายเริงหลายๆครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมครับผมสำหรับตัวเลขคุณยายเริงโค้งสุดท้ายวัน มื้ออื่นก็ได้โชคได้ลาภกันแล้วเนาะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับตัวเลขที่ทางแอดบุญผลา พาโชคบุญกุศลพารวยนำเสนอไปนั่นก็เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์เมืองนอกครับผม ครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆอยู่ดีไม่แห้งเดินทาง กลับภูมิลำเนาหรือว่าไปท่องเที่ยวสถานที่แห่งใด ก็ขอให้ปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม Have a good trip ว่าสันครับผมสวัสดีครับคุณคุณยายครับผมครับสวัสดีครับทุกท่าน